สตาร์ทเลยไหม
สตาร์ทแล้วเริ่ม
ใกล้หน่อยนะมาใกล้ๆหน่อยก็ได้สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยครับ
วันนี้เจอกับโค้ชมนและโค้ชเม้งกับการสัญจรช่วยจิตอาสา ช่วยเหลือและวิสวิสาหกิจชุมชนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตรงไหนคะพี่พี่
อ่าอำเภอบ้านแพ้ว
อำเภอบ้านแพ้วนะคะ
จังหวัดสมุทรสาครครับผม
ค่ะวันนี้เราเจอกับเขาเรียกว่าต้องบอกว่าบุคลากรที่ทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท้องถิ่น และในการโปรโมทภูมิปัญญาของคนไทยและที่สำคัญค่ะ มีธุรกิจดีๆ มีสินค้าดีๆ ที่เป็นต้องแบบว่าล้ำค่าเหมือนกันนะคะอาจารย์
อ่าหนึ่งเดียว
ไม่จริงๆ เพราะมันเป็นหนึ่งเดียวแล้วมันเป็นสถาบันเป็นว่าทั้งศิลปะทั้งนวัตกรรม
ฝากไว้ทางแค่สาขาที่ผมได้
ใช่เป็นศิลปะวัฒนธรรม
ทางใช่
แล้วก็เป็นวิสาหกิจสร้างอาชีพได้ด้วย
เป็นมวยไทย หนึ่งเดียวในโลก
โอ้โห สุดยอดตื่นเต้นอ่ะ มาดูค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณพ่อแนะนำตัวเลยค่ะ แนะนำตัวให้ญาติธรรมได้แฟนรายการได้รู้จัก
ครับผม ผม ครับผมผมประดิษฐ์ทุกชุนนะฮะเจ้าของร้านอาหาร Star View และ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ถังเบียร์ฮะเมจิกคู
เมจิกคูโอ้โห
ในครับผม
ค่ะ สุดยอด อันนี้ทำมาจากจริงๆทำมาจากเรซินซึ่งคุณพ่อทำเองนะคะเราได้รางวัลด้วยนะคะ
อันนี้ทำมาจากเรซินนะ ครับผม โทษนะครับ นั่น
คนแม่งซูมมาใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่อันนี้ปิดราคาไว้ก่อนสงวนราคานะคะ เราสงวนราคา เราจะมีจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเราสามารถส่งออก No, I I would like to present it to uh, my customer in overseas, so you can contact anyway. You also can can order or purchase directly to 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 me or to him also can. This product also we can do export. โอเคค่ะ เชิญค่ะพี่ นี่ก็คือภูมิปัญญาของเราเองเป็นเรซิน
ครับผมช้างไทยเรซิน
ช้างไทยเนี่ยเป็นศิลปะ
ช้างไทยหนึ่งเดียวช้างไทยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยนะ
ช้างไทยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยใช่ค่ะ
เมืองไทย
This one is elephant you know It's a Thai trademark, traditional mark, yeah. น่าสวยมากงามมากเลยพี่ มันเป็นถังเบียร์วุ้นเหรอ
เป็นถังเบียร์วุ้น
คือถ้าเอาเบียร์ใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นเหมือน
ไปห้านาทีเป็นวุ้น
มันเหมือนเป็นความเย็นจับคลื่นความเย็นเหมือนโบราณอ๋อเหมือนไอติมโบราณภูมิปัญญาไทยอ่ะอ้ายตื่นเต้น
มันเหมือนไอติมโบราณเคยเห็นไอติมโบราณอ่า อ่าแต่ว่าเราใช้มอเตอร์ จากแบกระดิน
ใช้มอเตอร์ ใช่ค่ะ
จากแบกระดินเรา
เราเปลี่ยนเป็นใช่แล้วเอาศิลปะวัฒนธรรมเอาความเป็นไทยเข้ามาใส่ด้วย
สู่อินเตอร์ อ่า ครับ ครับ
อันนี้มันอันนี้คือตัวตัวถังอันนี้คือเซตหนึ่งเหรอคะหรือยังไง
ตัวถัง อ่าเซตนี่เซตหนึ่งนี่ตัวเล็กตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่
อ๋อเซตหนึ่งแบบนี้ตัวเล็กอ๋อ we have many size.
อันนี้ไซส์กลาง
This is a mid mid small size. This is a yeah นี่ไซส์ใหญ่ค่ะ
นี่ไซส์กลางใหญ่
อ๋อ โอ้โห
สิบหกขวดไซส์ใหญ่สิบหกขวด
เออมันมันเหมือนกับถังเบียร์ปกติ
อ่า
ใช่ไหมที่แบบถังแบบที่เป็นถังถังแบบนั้นน่ะแต่ว่าของเราคือใช้เพื่อจะทำให้เป็นเบียร์วุ้น
ใช่ เบียร์วุ้น
ร้านอาหารร้านใดนะคะ ที่อยากจะมีtrademark ของตัวเอง โดยเฉพาะเบียร์วุ้นเนี่ยเราทุกคนชอบอยู่แล้วนะคะ สาวกเบียร์ทั้งหลายนะคะ นี่คือตัวที่สามารถสร้างเบียร์วุ้นได้ภายใน ห้า นาที
ครับผม
สุดยอดมากอะค่ะนะคะนี่ดีมากมากเลยดีใจจังเลยที่ได้โอกาสได้เห็นผลิตภัณฑ์ของภูมิปัญญาคนไทย และเห็นคนผลิตโดยตรงด้วยนะคะ ปกติเคยเห็นแต่อันนี้ไปตั้งที่ร้าน
ที่ร้าน
แต่ว่าไม่เคยเห็นคนผลิตไง
ไม่เคยผลิตแล้ว
โอ้โหนี่นี่คือนอกจากนี้เรามีอะไรบ้างคะ
ก็มี ลายช้างแล้วก็มาลายมวย
ลายมวยไทยด้วยหนึ่งเดียวอีกแล้วนี่ไทยมวยไทย
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลก
boxing มวยไทยค่ะ สุดยอดเลยอ่ะคุณพ่อแล้วเราแล้วเราแกะเองหรือยังไงคะหรือเรามีช่าง
ครับผม แต่เองเรามีโรงงานผลิตเองครับผม
มีทีมช่างอ๋อมีโรงงานผลิตด้วย capacity เราสามารถถ้าสั่งออกจริงๆเรามีกำลังใช่ไหมอ่ะ
ครับผม ครับผม
ถ้าบางทีอ่ะ
แต่งาน handmade กำลังมันจะไม่เท่าไหร่
ไม่ไม่เยอะเนาะแต่ก็สั่งล่วงหน้าได้
ต้องล่วงหน้าล่วงหน้าได้ล่วงหน้าได้
ก็สั่งล่วงหน้าได้หรือว่าอยากได้แบบไหนเนี่ยเราจะมีบางทีเราจะมีขายไอเดียด้วยนะคะว่าสเก็ตแบบหรือทำเป็น traditional โลโก้หรือ trademark แบบไหน บางทีเขาอาจจะสั่งไปเป็น
แต่
ในบ้าน
แต่เราเน้นเฉพาะมวยไทยกับ
เน้นของไทย
มวยไทยเท่านั้น
มวยอ๋อเราเน้นเฉพาะ
เป็นหนึ่งเดียวในโลก
เพราะเราเน้นเพราะเราเหมือนกับลิขสิทธิ์เราด้วยเนาะดีไหม
ไม่ได้ไม่ต้องต้องหนึ่งเดียวในโลก
ใช่ก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
คนไทยต้อง
คนไทยต้องเป็นหนึ่ง
ต้องซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียว
ใช่ใช่อุ้ยชอบคำนี้มาก soft power โค้ชเม้ง power ดีไหมพลังงานพ่อดีมากเลยนี่คือพลังงานแห่งความสำเร็จพ่อเราสองคนสร้างคนสำเร็จ
ครับผม
เราสองคนช่วยเหลือให้คนรู้จักวิธีการเปลี่ยนวิถีคิด วิถีความคิด
แนวคิดพลัง
แล้วก็พลัง
พลังพลัง
แล้วก็จูนขึ้นพลังงานให้เหมาะกับความสำเร็จ
ใช่
วันนี้อาจจะเป็นการเปิดศักราชให้เราได้มีจูนขึ้นกัน
ใช่
แล้วได้มาเจอ
ใช่
เผยแพร่สิ่งนี้ให้กับประชาชนชาวไทยแล้วก็ที่สำคัญมนเชื่อมั่นว่าเป็นหลายหมื่นหมื่นล้านนะในประเทศไทยอ่ะที่ที่ที่ต้องการหาวัตถุดิบหาวัตถุเครื่องมือแบบนี้และจริงๆมันสามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็น
ใช่
unique ของร้านคุณด้วยนะถ้าคุณสั่งของเราไปตั้ง
ได้ ใช่
มันได้โชว์ได้ด้วยมันมีศิลปะวัฒนธรรม
ได้โชว์ บางทีก็ทำเป็นเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์หมายถึงว่าไปวางกับไม้เงี้ย
เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ใช่ไหมคะอ๋อเป็นเฟอร์นิเจอร์อันนี้เป็น
เอาไปแต่งกันร้านแบบแนวคาวบอยอ่ะ
อันนี้เป็นแต่ว่าไม่ได้ทำมาจากไม้ใช่ไหมทำมาจากเรซิน
เรซินงานเลียนแบบ
ทำมาจากเรซินเป็นงานเลียนแบบนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ นี่คือแบ่งปันดีๆ คุณพ่อบอกเบอร์ contact หน่อยค่ะ บอกเบอร์ติดต่อ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งนะ
ค่ะ
แปดเจ็ดห้าแปดสองห้าห้า
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมนเองก็มี contact แล้วนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ของโค้ชมนหรือทัก inbox มาได้ วันนี้เราก็มาแบ่งปันอย่างนี้แหละค่ะ ช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือภูมิปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิสาหกิจชุมชน หรือคนในท้องถิ่นคนไทย ให้มีการตลาดที่ขยายไปทั่วโลกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ หรือติดต่อมาที่โค้ชมนได้นะคะ เราจะมีการจัดสัมมนานอกพื้นที่การแบ่งปันความรู้ให้ประชาชน ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวเจอกันเคล็ดลับดีๆ แล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่มีศักยภาพมีความสามารถแบบนี้นะคะ เราต้องขยายต่อเนื่องพ่อเพราะว่าคุณค่าของเรามัน
ต้องขยาย ใช่
มันต้องเอาออก
มันต้องเจอแบบนี้ที่ช่วยขยายถ้าไม่เจอผมก็อยู่อยู่นิ่งๆใช่ไหม
แบ่งปัน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่นั่นแหละค่ะอย่างนั้นจักรวาลจัดสรรค่ะจักรวาลจัดสรร
อาจจะเจอช้า จากวันจากนั้น
ในเวลาที่ใช่ในที่คนกับเจอคนที่ใช่
ใช่ใช่
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่แบ่งปันแล้วก็จริง
ครับผม
ๆ ท่านมีไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
บุคคลแห่งปี
บุคคลแห่งปีค่ะเนี่ยค่ะ
สาขาศิลปะวัฒนธรรม
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องการันตี
เพิ่งได้มา
ถือถือ
เป็นเครื่องการันตี เป็นบุคคลแห่งปีที่สาขาศิลปะวัฒนธรรมค่ะตอนนี้ค่ะท่านจึงเน้น
เพิ่งได้มา
trademark ไงโค้ชเม้งเห็นไหม ต้องเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นลายมวยไทยหรือลายช้างเนี่ยค่ะ
อัครบุคคลไทย
อัครบุคคลด้วยค่ะ สุดยอดมากเลยนี่นะคะ
เป็นลายครุฑ
แล้วร้านอาหารท่านก็บรรยากาศดีมาก อันที่เพียงเป็นร้านอาหารบรรยากาศดีมากอันดับหนึ่งด้วย
อันดับหนึ่ง
ต้องเป็นอันดับหนึ่งของย่านนี้
เขาได้แชมป์ประเทศไทย
สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดสัมมนา มีโอกาสหนูมาสัมมนาพาทีมงานมาจัด camping
ทำงานไม่ไม่มาโตต้า
ได้ไหมไม่มา จัดไปเลยค่ะคุณพ่อค่ะถ้าย่านบ้านถ้าย่านโซนนี้เดี๋ยวเราอาจจะมาจัดแบบนอกสถานที่
จัดให้เลย
outdoor แบบนี้แหละนะพ่อเนาะเพราะเดี๋ยวสามารถทำ
ได้ได้ได้ครับ
team building ได้ด้วยนะคะอันนี้พื้นที่ของเราใช่ไหมคะ
ได้ wedding ได้ได้
ใช่เราจัด camping จัด
ทั้งหมดเลย
team building ได้นะคะทีมงานโค้ชมนทุกคนเดี๋ยวมนอาจจะมีการจัดที่ที่นี่แหละค่ะที่บ้านแพ้วที่เนี่ยค่ะอาจจะจัดที่บ้านที่ร้านตรงนี้เลยเพราะมันมีสถานที่ทำ team building บรรยากาศดีมากค่ะ
เดินเล่นได้สบายสบาย
ใช่โอเคค่ะ อาหารก็อร่อยมากคุณพ่อค่ะโล่งโปร่งดีค่ะโอเคค่ะขอบคุณขอบคุณที่แบ่งปันและก็ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยคนและให้คนได้ตื่นรู้ได้วิชาเทคนิคและยังได้รู้ว่าคนไทยมีค่าคนไทยมีภูมิปัญญาและคนไทยค่ะต้องช่วยเหลือคนไทยด้วยกันจากการแบ่งปันและโฆษณารวมถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกมิติกับโค้ชมนและโค้ชเม้งแบบนี้เดี๋ยวเจอกันทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
มีจิคูฮะถังนี้มีแต่วุ้น
เมจิคู แห่งนี้มีแต่วุ้นเมจิคูคอนเซปต์โอเค
จ้า เสร็จครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะงั้นขอบคุณนะคะพ่อ
ครับครับ
โอ้โหกับข้าวก็อร่อย.